ผู้ว่าราชการจังหวัดก็มีประกาศออกมาในหลาย ๆ เรื่องค่ะ โดยเฉพาะเรื่องของการขยายเวลาปิดเปิดสถานที่บางพื้นที่ออกไปจนถึงวันที่ 30 เมษายนนี้เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อโรค โดยวันนี้นายจรัสเกลี้ยงเกลานะคะก็มีหนังสือนะคะเป็นคำสั่งขยายเวลาปิดสถานที่ออกไปอีกตั้งแต่วันที่ 13 เมษายน ถึงวันที่ 30 เมษายนจากเดิม ก็คือตั้งแต่วันที่ 25 มีนาคมถึง 12 เมษายนนี้เท่านั้นค่ะ ซึ่งจะครอบคลุมพื้นที่คือร้านค้าร้านอาหารและก็แหล่งท่องเที่ยวทั้งจังหวัด นอกจากนี้ก็ยังมีคำสั่งเพิ่มเติมอีกมาตรการค่ะ โดยให้ทุกหน่วยงานในทุกอำเภอกวดขันเรื่องของการบังคับใช้กฎหมายนะคะอย่างเข้มงวด ทั้งเรื่องของการดำเนินคดีกับผู้ฝ่าฝืนเคอร์ฟิวผู้รวมกลุ่มมั่วสุมฉวยโอกาสก่ออาชญากรรมร้านค้าร้านอาหาร ก็จะต้องปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโควิด -19 รวมไปถึงผู้กักตุนสินค้าหน้ากากเจลแอลกอฮอล์เอาเปรียบประชาชนและก็ผู้ฝ่าฝืนก็จะต้องได้รับโทษเช่นเดียวกัน และก็มีการฝากไปถึงประชาชนนะคะว่าใครถูกเอารัดเอาเปรียบสามารถแจ้งเบาะแสได้ที่สถานีตำรวจใกล้บ้าน หรือว่าที่ว่าการอำเภอทุกแห่ง หรือจะร้องเรียนผ่านศูนย์ดำรงธรรมของจังหวัดก็ได้ค่ะ